สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๋ยพามา รู้จักกับ ดอกบานบุรีนะคะ อันนี้ปุ๋ยก็เผอิญว่าเพื่อนบ้านอะค่ะ เขาโละต้นไม้ทิ้ง แล้วปุ๋ยอะ ก็ไปเก็บ คือแบบว่าจะบอกว่าเขาไม่เชิงเก็บอะค่ะ ก็ไปช่วยเขาตัดกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ คุณอาเขาก็เอาแบบว่าต้นที่แบบว่าขุดทิ้งอะนะคะ มาให้ ทีนี้ปุ๋ยก็เลยเอามา ลงดินนะคะ เพราะว่าในพื้นที่ของปุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นดินพึ่งถมอะค่ะ ดินมันจะแบบพื้นที่มันแย่มาก ดินมันคือต้นไม้อะไรอะไรมาปลูกช่วงนี้มันก็จะไม่โตนะคะ ไม่ค่อยโตอะค่ะ แต่สำหรับ ต้นนี้นะคะ คือแบบว่า เป็นต้นไม้เป็นดอกไม้ที่ออกดอกตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาก็ปลูกมาได้สักประมาณ 3-4-5 เดือนนะคะ จากที่แบบไม่มีแบบเป็นต้นด้วนๆเลยนะคะ ไม่มีดอกไม่มีอะไรมาเลยนะคะ พอเริ่มได้ฝน เหมือนกัน อันนี้ก็จะแตก ยอดออกมานะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ไม่ต้องบำรุงอะไรเลย คือเหมือนกับเขาเป็นดอกไม้ที่แบบว่า พร้อมจะออกดอกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ สวยมากเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะออกแบบทุกช่อเลยนะคะ ช่อหนึ่งก็จะออกทีเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างช่อนึงเนี้ยค่ะ อย่างต่ำๆก็ 3-4 ดอกนะคะ ต่อช่อเลยนะคะ แล้วเขาก็จะโตเร็วมากด้วยอะค่ะ ค่ะ คิดว่าเป็นไม้ดอกที่แบบว่าอยากให้เพื่อนๆลองไปปลูกนะคะ เพราะว่า อันนี้ไม่ต้องดูแลเยอะเลยนะคะ แล้วก็ออกดอกตลอดเลย แล้วก็ แต่เท่าที่เห็นส่วนมากก็มันเป็นไม้เลื้อยนะคะ แต่ถ้าเราจะต้องการให้มันเป็นทรงเตี้ยทรงพุ่มนี้เราก็ตัดกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเป็นทรงเตี้ย แต่ถ้าเกิดเราให้มันเลื้อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีที่ ทำเป็นเหมือนเสาปูนหรือว่า ทำเป็น ค้างให้มันอะนะคะ แล้วมันก็จะเลื้อยให้เรา มันก็สวย คือเราสามารถทำเป็น ที่นั่งพักอะค่ะ ก็ได้นะคะ ก็เลยแบบอยากแนะนำนะคะ อันเนี้ยเป็นดอกไม้ที่ปลูกง่าย ทนแดด แล้วก็ไม่มีแมลงรบกวนด้วยนะคะ แต่ มันจะมียางนะคะ เป็นยางเหนียวเหนียวสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยางยังไงนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราเด็ดมาเห็นไหมคะ มันก็จะมียางอันเนี้ย มันก็ ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะคะเผื่อเข้าตรงเข้าตามีเด็กมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ สวยไหมคะ สำหรับปุ๋ยอะปุ๋ยว่ามันสวยอะค่ะ แล้วก็ดูนะคะ ออกดอก เยอะมากเลยค่ะ ปลูกแป๊บเดียวเองอันเนี้ยนะคะอ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งลืม บอกไปนะคะ ว่ามันจะมีการ เราไม่ต้อง คือเราทำแบบว่า ตัดมาเป็นกิ่งเป็นท่อนๆแล้วเราก็ ปักลงดินได้เลยนะคะ เอาดินที่มีบริเวณที่มีน้ำแฉะๆนิดนึงใกล้ๆน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยลองมาแล้วนะคะ ขึ้นเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไงนะคะ คลิปนี้หากทุกคน ชอบนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน